บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตาอีนลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความเมตตาจากเอวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่คณะผู้บริหารคณาจารย์และนักเรียนที่รักทุกท่านนะครับ จากสิ่งที่นักเรียนได้รับรู้จากแนวทางทางด้านวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของจันทคาต นะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เคยปฏิบัติตามแนวทางที่ท่านนบีได้สอนให้กับพวกเราเอาไว้ และเราในฐานะที่เป็นอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราก็จำเป็นที่จะ ต้องปฏิบัติตามหรือรักษาสุนนะห์ของท่านนบีเท่าที่เรามีความสามารถได้ สิ่งที่ หลักฐานจากทางด้านวิทยาศาสตร์ได้พูด ให้นักเรียนได้รับรู้ นั่นก็เป็นอีกแนวทางหนึ่ง ได้ชี้ชัดให้เห็นถึงสัจธรรมแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมานั้น พระองค์ได้ทรงกำหนด ให้เป็นไปตามกอดอกอดัตที่อัลลอฮ์ได้วางเอาไว้ จากเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรา หรือความเชื่อถือจากโบราณที่เขาได้ปฏิบัติกันมา สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่หลักการของศาสนา islam ไม่ว่าจะทำให้เกิดเสียงดัง ตีปี๊บจุดประทัดหรือการยิงปืนต่างๆรวมถึงคำพูดต่างๆที่เกิดขึ้นจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ว่า อยากจะให้พืชผล มันออกดอกออกผล ให้เอามีดไปฟันโคนต้น หรือให้หยิบเอาใบ ของ ต้นไม้เหล่านั้น มาเคี้ยวมากิน แล้วก็วิงวอนขอ ต่อสิ่งที่ไม่ใช่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วพืชเหล่านั้นจะออกดอกออกผลมา นั่นเป็นความเข้าใจผิด ถ้าเราลองศึกษาหลักวิทยาศาสตร์ เราจะรู้ครับว่าการที่เราเอามีดไปฟันโคนต้นไม้ มันเป็นการ ฆ่าต้นไม้โดยฆ่าการลำเลียงอาหารขึ้นไปสู่ใบ ต้นไม้นั้นก็กลัวครับกลัวว่าตัวเองจะตาย จึงได้ปิดอกปิผลออกมา นั่นคือหลักวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่หลักในความเชื่อที่มันเกิดขึ้นมาจริง เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็น บ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เคยปฏิบัติเอาไว้ และเมื่อปีที่แล้วเราก็เคยได้ละหมาดสุริยคราสกัน ที่มัสยิดสันติชน แต่คราวนี้มันเป็นอิบาดะห์ในยามค่ำคืน และเป็นสุนนะห์ที่หลายๆคนในชีวิตอาจจะไม่ได้เคยปฏิบัติเลย ครั้งหนึ่งเราได้เคยปฏิบัติในตอนกลางวัน แต่คราวนี้จะเกิดในเวลากลางคืน และในเวลากลางคืนนี้จะเป็นยามเงียบสงบ และเหมาะสมที่สุดที่เราจะได้วิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ในครั้งนี้ กิจกรรมที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำนั้นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการละหมาดคุซูฟ นั่นก็คือการละหมาด สุนัต2 รอกะอัต เนื่องจากเกิดจันทรุปราคา เพราะฉะนั้นสุนนะห์ตรงนี้เราสามารถที่จะร่วมมือร่วมใจกันปฏิบัติได้ แต่เนื่องจากเป็นยามค่ำคืนดึก เราจะมารวมตัวกันก็คงจะลำบาก เพราะฉะนั้นก็อยากจะสนับสนุนให้นักเรียนทุกคน ได้ให้ครอบครัวที่บ้าน ได้ปฏิบัติอามานอิบาดะห์ตรงนี้ ถือว่าในชีวิตของเราครั้งหนึ่ง เราได้มีโอกาสได้กระทำการละหมาดคุซูฟกัน นั่นก็คือการละหมาด สุริอาจันทคาตที่เราเรียกกันเป็นภาษาชาวบ้านนะครับ จากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าอันอาอิชะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮา ก็ลัต ยะฮารันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟีศอลาติลคุซูฟีบิกิรออะติฮิรอวาฮุชัยคอนิวะนะซาอี ซึ่งมีความหมายว่า เล่าจากท่านหญิงอาอิชะรอฎิยัลลอฮุอันฮาขอพระองค์ทรงพอพระทัยจากนาง ได้กล่าวว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อ่านดังในละหมาดจันทรุปราคา เพราะเป็นอิบาดะห์ที่ทำในยามค่ำคืน วิธีการละหมาด เป็นสุนัต2 รอกะอัต แต่แตกต่างกับละหมาดสุนัตอื่นๆทั่วไป โดยมีรุกัวะ2 ครั้ง ส่วนสุญูดนั้นมี2 ครั้งอยู่แล้ว เริ่มจากการตักบีรอตุนอิหรอม ให้นักเรียนเนียดว่าข้าพเจ้าตั้งใจละหมาด จันทคาต เป็นสุนัตเพื่ออัลลอฮ์ลิลลาฮิตะอาลา ตักบีรอตุนอิหรอม อ่านดุอาอิฟติตะห์ อ่านฟาติฮะห์ แล้วก็อ่านซูเราะห์ให้ยาวๆถ้าหากว่าเรามีความสามารถพอ แต่ถ้าเราจะเปิดอัลกุรอานอ่านเลยก็ถือว่าอนุญาตให้ทำได้ หลังจากนั้นก็ลงไปรุกัวะ อ่านตามดูอาที่เราเคยอ่านในรุกัวนี่แหละครับ หลังจากนั้นเราก็กล่าวซะมีอัลลอฮุลิมัลฮามิดาร็อบบานาวะละกัลฮัม ยังไม่ลงสุญูดครับ กอดอกเหมือนเดิม อ่านฟาติฮะห์ และอ่านซูเราะห์อีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นลงรุกัวครั้งที่สอง อ่านดูอาที่รุกัวนั้น พออ่านเสร็จก็ซะมีอัลลอฮุลิมัลฮามิดาร็อบบานาวะละกัลฮัม แล้วก็ลงไปสุญูด ซึ่งสุญูดนั้นมีอยู่สองครั้งอยู่แล้ว หลังจากสุญูดสองครั้งอยู่แล้วก็ขึ้นมาในรอกอะห์ที่สอง อ่านฟาติฮะห์ อ่านซูเราะห์ ลงรุกัวครั้งแรก แล้วก็เงยจากรุกัวขึ้นมากล่าวคำว่าซะมีอัลลอฮุลิมัลฮามิดาร็อบบานาวะละกัลฮัม อ่านฟาติฮะห์ อ่านซูเราะห์ ลงไปรุกัวอีกครั้งหนึ่ง เงยจากรุกัวขึ้นมา แล้วก็ลงไปสุญูดสองครั้ง อ่านตะชะฮุด แล้วก็ให้สลาม นี่ก็เสร็จในการปฏิบัติการละหมาด จันทคาต ตามแบบอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติเอาไว้ แต่ถ้าเราละหมาดเป็นญะมาอะห์ ให้มีการคุตบะห์ จริงๆแล้วนักวิชาการบอกว่าไม่ถือว่าเป็นคุตบะห์ แต่เป็นการตักเตือนให้รู้ในแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนให้กับพวกเราเอาไว้ เพราะฉะนั้นสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากที่ เกินจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกให้เราได้ปฏิบัตินั่นไม่ใช่หลักการของศาสนา islam และถ้าเราไปปฏิบัติตามในหลักการที่ไม่ใช่ของหลักการของศาสนา islam แล้ว นักเรียนก็จะรู้นะครับว่า เรานั้นจะตกอยู่ในตำแหน่งอะไร เราก็จะตกอยู่ในตำแหน่งของผู้ที่ฝ่าฝืนคำสั่งที่อัลลอฮ์ได้ใช้ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกให้กับพวกเราได้รับรู้กัน นี่คือแนวทางที่เราจะได้มีโอกาส ได้ทำคุณงามความดี ที่มุสลิมอีกหลายหลายคน ไม่มีโอกาสได้ทำความดีในครั้งนี้ ลองไปถามดูครับว่า โต๊ะ แชร์ กีของเรา ได้เคยมีโอกาสได้ละหมาดสุริยคาต จันทคาตหรือไม่ แต่เราถือว่าเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ เราได้มีโอกาสละหมาดสุริยคาตไปแล้ว ก็หวังนะครับในความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะใช้ความเงียบสงัดในยามค่ำคืนขึ้นมาได้ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ตรงนี้ที่อัลลอฮ์ใช้ให้เราได้ปฏิบัติกัน หวังในความโปรดปรานของอัลลอฮ์ ให้เรานั้นได้รักษาซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกันทุกคนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์